เออ มันจะได้ ศูนย์จุดห้า อ่ะป๊าป๊ายืนเก๊กทีหนึ่ง โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยนะคะ โอ้โห อ้าวเด็กๆ <laughs> โอ้ยกล้องป๊าป๊ามันก็จะเลนส์สวยกว่าของหม่าม้าไง เฮ้ยมี Merry Christmas ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนห้องพัก ตรงนี้จะเป็นห้องอาหาร ข้างหลังเป็นวิวเขานะคะ นี่คือที่เรากินชาเมื่อสักครู่นี้ เออ ไปยืนตบมือ ตบมือไม่เป็นหรอก เอา <laughs> อ่ะตบมือตบมือ อ่ะจับมือเป็นวงกลมได้ไหม รักกันเป็นวงกลมได้ไหม เดี๋ยวเด็กๆ เด็กๆไปอยู่ตรงร่มแล้วก็รักกันเป็นวงกลมสิ รักกันเป็นวงกลม ไปรักกันเป็นวงกลม ตรงร่มลูกตรงร่มอ่ะตรงนั้นแหละ <laughs> รักกันเป็นอะไรเนี่ย รักกันเป็นอะไรเนี่ย <laughs>